สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบกับผมเซลล์ใหญ่นะครับกับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับนะวันนี้ก็ผมก็จะพามาดูนะครับรถพร้อมปล่อยนะครับที่อ่าเดี๋ยวลูกค้ามาเอาแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะครับตัวที่อยู่ข้างหน้านี้เป็นตัว Fortuner Leader G นะครับนะตัวนี้มันเป็นโปรโมชั่นนะครับแปลงหน้า จี อาร์ Sport นะครับซึ่งถ้าเป็นตัว Leader อ่า G ปกตินะครับนะกระจังหน้าจะไม่ใช่อย่างนี้แล้วก็ไฟก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับล้อแม็กก็อยู่แค่ สิบแปด นิ้ว แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้หมดเลยครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ นะราคาตัวรถนะครับสำหรับตัวโลอ่า Fortuner Leader G นะครับตัวสีขาวมุกนะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับนะในกรณีที่ลูกค้าเปลี่ยนแปลงเป็น จี อาร์ Sport นะครับเราต้องบวกราคารถนะครับเพิ่ม สามหมื่น นะครับเพราะไฟก้างปลาตัวนี้นะครับนะเพิ่มเติมเข้ามานะอีก สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าไปเบิกศูนย์ใหม่ๆเลยนะครับข้างละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับนะตัวนี้เราก็ขออนุญาตบวกลูกค้าเพิ่มนะครับในกรณีที่จะแปลงเป็น จี อาร์ Sport นะครับ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะรวมไปกันกับตัวรถได้เลยนะครับนะตัวนี้โปรโมชั่นนะครับก็จะดาวเริ่มต้นนะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะตัวนี้จะได้เป็นอะไรบ้างไปดูกันครับอย่างแรกครับอย่างที่ผมบอกคือไฟก้างปลาแบบนี้ครับนะจากไฟเส้นๆนะเป็นไฟก้างปลาสวยงามแบบนี้เลยเป็นแบบ Legender แบบนี้นะครับนะอันที่สองมานะครับเป็นโลโก้แก้วครับตัวนี้โลโก้ปกติแล้วจะเป็นร่องเนาะตัวนี้เราจะทำเป็นโลโก้แก้วให้เลยนะครับตัวนี้เบิกศูนย์นะครับนะใส่เข้าไปใหม่ให้เลยนะครับเป็นโลโก้แก้วแบบนี้เลยนะแล้วก็ลองมองลองลงมานะครับต่ำลงมาคือจะเป็นกระจังหน้า จี อาร์ Sport นะครับจะไม่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ เราเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้นะเป็น part แท้ของ Toyota ทั้งหมดเลยนะครับที่เราเปลี่ยนให้นะครับ นะเพิ่มเติมเข้ามาเป็นครอบตัดหมอกตัวนี้ครับเป็นแบบ จี อาร์ Sport นะครอบตัดหมอกอย่างนี้นะครับนะเพราะว่าถ้าแบบเดิมๆแบบเดิมๆนี่จะเป็นแค่นี้เองครับเห็นไหมครอบไฟตัดหมอกจะเป็นเล็กๆแค่นั้นเองนะครับนะตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นใหญ่ๆให้แบบนี้เลยครับเป็นแบบ จี อาร์ Sport แบบนี้เลยนะครับ นะต่อมานะครับผมกับโปรโมชั่นที่เป็นตัว แปลง จี อาร์ Sport นะครับเพิ่มเติมเข้ามาคือเป็นล้อแม็กครับตัวนี้ปกติแล้วจะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วเนาะตัวนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นิ้วของ Toyota ก็ได้นะครับเป็นล้อของ Legender นะหรือลูกค้าจะเอาเป็นล้อแม็กซิ่งแบบนู้นก็ได้นะครับ นะเป็นแม็กซิ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับนะลูกค้าเลือกแบบไหนก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับก็เป็นโปรโมชั่นเปลี่ยนให้นะครับไม่คิดเงินเพิ่มนะ นี่นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าสมมติลูกค้าเอาเป็นแม็กของแท้นะครับพวกเลนโซ่พวกอะไรนี่ก็อาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับนะกันศาสตร์เรามีให้แน่นอนนะครับตัวนี้เบิกศูนย์แท้เลยพันกว่าบาทเลยนะของดีของแท้นะครับนะตัวนี้เลยนะครับนะแล้วก็มีเป็นรองเบ้ารองมือจับแบบนี้ให้นะครับนี่ส่วนคันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยมือจับเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับปกตินะตัวนี้ลูกค้าบอกอยากจะได้เป็นสีดำเพราะว่าอยากจะได้ให้มันเป็น two-tone ขาวดำขาวดำขาวดำทั้งคันเลยนะครับก็จัดให้ครับนะเป็นเบ้าที่จับมือเปิดนะสีดำนะครับนะตัวนี้ก็ให้นะครับพร้อมเลยมาด้านหลังครับด้านหลังก็ตรงนี้เราทำสีหลังคาให้ด้วยเลยนะครับปกติแล้วเดิมๆก็จะเป็นสีขาวมุกทั้งคันเนาะตัวนี้เราก็ทำเป็นสีหลังคาดำให้ไปเลยนะครับอันนี้คือเราพ่นพ่นสีนะทำสีพ่นเลยนะครับเราจะไม่ได้แรปนะเพราะว่าถ้าแรปเนี่ยมันก็อ่าพอไปนานๆแล้วมันก็จะด่างเนาะตัวนี้ก็ทำสีให้เลยนะครับอยู่กันยาวๆไปเลยนะส่วนด้านหลังเป็นแปลงอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว จี อาร์ Sport นะก็หลักๆแล้วที่เห็นเลยก็คือเป็น diffuser ล่างครับปกติแล้วมันจะเรียบไปเลยนะนะจะเรียบไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะทำมีแบบมีเป็นเขี้ยวนะครับมีเป็นเขี้ยวแบบนี้ให้เลยนะครับเป็นแบบ จี อาร์ Sport เขาเรียกว่า diffuser แบบนี้นะครับเป็น diffuser แบบนี้นะแล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ Sport แบบนี้ให้นะครับนะแล้วก็โลโก้แก้วด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวอ่าตัวตัว Leader นะครับตัว Leader เนี่ยตัว G เนี่ยโลโก้มันจะเป็นแบบเป็นร่องเป็นซอร่องทั้งหน้าหลังเลยนะครับถ้าเป็นตัว Legender เนี่ยก็จะเป็นโลโก้แก้วหน้านะครับแล้วก็ซอร่องหลังตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับลูกค้าสบายใจด้วยความสวยความหล่อแล้วความหรูหราได้แน่นอนเลยนะครับนะสำหรับตัว Toyota Fortuner
เอาแต่ Fortuner ไม่เอาชีวิตเหรอ
เออนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับตัวนี้ก็อ่าแบบนี้นะครับ Leader G นะครับแปลง จี อาร์ Sport นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมทักหาเซลล์ใหญ่ได้นะครับตัวนี้ลูกค้าอยากจะได้แปลง จี อาร์ Sport งบดาวเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็รายละเอียดในการแต่งนี่เรามีให้เป็น list เลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ทักมาในช่องข้อความได้นะครับนะหรือว่า add ลิงก์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับนะเซลล์ใหญ่อยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับนะเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะแต่งแบบไหนนะครับอย่างเช่นต้องบอกนะครับว่าถ้าเป็น Fortuner นะครับการันตีนะครับมาที่โชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับแต่งครบแต่งถึงแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้วันเดียวครับก็ Fortuner หกคันแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็หกคันนี่นะครับเดือนเดือนหนึ่งนะครับ Toyota Fortuner นะครับของสาขานครธนนะครับขายเยอะจริงครับคือ Fortuner เนี่ย สี่สิบห้าสิบ คันต่อเดือนแน่นอนนะครับนะท่านใดที่สนใจนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับเรามาดูตัวจริงก่อนค่อยตัดสินใจนะครับ